สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ วันนี้นำจะมาชวนสร้างกล้ามเนื้อต้นแขนกันนะคะ ด้วยท่าโยคะค่ะ เรามีกลุ่มเซตของกลุ่มท่าโยคะหลายๆท่าที่สามารถสร้างกล้ามเนื้อต้นแขน หรือที่เราจะรู้จักกันว่าเขาคือเจ้า biceps เขาคือเจ้า triceps แบบนี้นะคะ ให้เราได้ คราวนี้การสร้างกล้ามเนื้อต้นแขนนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องส่งน้ำหนักเราลงไปที่ต้นแขน น้ำหนักตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าโยคะเนี่ยเป็นการเล่นกับน้ำหนักตัวของตัวเอง โยคะเป็น weight training ที่เล่นกับน้ำหนักตัวของตัวเอง ไม่ได้เราไม่ได้ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการยกให้เกิดกล้ามนะคะ แต่เราเล่นกับน้ำหนักตัวของเราเอง นั่นมีความหมายเป็นในในในหลักของโยคะว่า เราจะมีกล้าม เราจะมีกล้ามเนื้อต้นแขนเท่ากับที่น้ำหนักตัวของเราเป็นและมีนะคะ เรามาดูท่าแรกนะคะ ในการเริ่มสร้างกล้ามเนื้อต้นแขนกันค่ะนำจะเริ่มจาก downward facing dog นะคะ ในการเซตท่า downward facing dog นี่คือเริ่มจาก child pose นะคะ ในการเซต position ของร่างกาย Child pose คือนั่งธรรมดา นั่งทับส้นลงไปยืดแขนตึงๆตรงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เซตลำตัว ขึ้นมาในกลุ่มท่าของ downward facing dog นะคะ นั่นคือยกลำตัวขึ้น เข่าอยู่กับพื้น จิกเท้า แล้วก็ยืดวางเท้าตรงๆเต็มๆค่ะ อันนี้คือ downward facing dog นะคะ หรืออโดมุขสวาสนะ pose นะคะ ชาอ่า downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ เริ่มแรกเราจะมาด้วย dolphin pose นะคะ เจ้า dolphin คือเจ้าท่าปลาโลมา นำจะ วางศอกลงทั้งสองศอกพร้อมกันนะคะ เราจะไม่วางทีละข้าง เราจะวางสองศอกพร้อมกันค่ะ ในการวางนะคะ ให้เน้นเป็นลมหายใจออกในการวางค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกวางศอก ไหมคะ หายใจเข้าลึกๆ ยืดแขนขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองแขน หายใจออกวางลง หายใจเข้ายืดใหม่ช้าๆ หายใจออกวางลง ตรงนี้นะคะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อต้นแขน หลังจากนั้นนะคะ One leg dolphin ค่ะ ยกหนึ่งขาขึ้น นำจะยกขาด้านหนึ่งก่อน สาม ขาด้านล่างที่อยู่บนพื้นนะคะ วางส้นเท้าเต็มเต็มเสื่อค่ะ ยืดขาตึงๆ สอง หนึ่ง วางเท้าด้านหนึ่งลงยกอีกด้านหนึ่งค่ะ ยกเจ้าฝั่งขวา สาม ยืดไว้ ขาด้านล่างที่วางพื้นก็ยืดเต็มเต็มตึงๆ ขาด้านบนก็ยืดขึ้นให้สุดค่ะ สอง หนึ่ง คลายค่ะ หลังจากนั้นเราจะ dolphin อีกครั้งหนึ่ง ยกขาอีกครั้งหนึ่งและพร้อมกับยืดแขนขึ้นด้วยนะคะ พร้อมค่ะ นำก็ ยืดซ้ายเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้ายืดค่ะขึ้นสองแขนหายใจออกลง เข้ายืดขึ้นสองแขนพร้อมกันนะคะ ออกลง ครั้งสุดท้ายค่ะ เข้ายืด ออกลงค่ะ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าลึกๆยังคงยืดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช้าๆพร้อมนะคะขาด้านบนพับเปิดสะโพกพอยเท้ามองให้เห็นนิ้วเท้าตัวเองผ่านใต้รักแร้สาม สอง หนึ่งกลับมาช้าๆเอกาพาดาอโดมุขสวาสนะอีกครั้งนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกครั้งนี้ปาดขาด้านบนค่ะมาหามือขวาแล้วจับ ดึงสามสังเกตว่ามือด้านล่างนะคะยังไงก็ต้องรับน้ำหนักตัวเราเห็นไหมคะ ยืดค่ะ ช้าๆอ่ะเริ่ม ฝั่งขวาบ้างหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกสามหนเหมือนเดิมค่ะ เข้ายืด ออก เข้ายืดช้าๆออกเรามาอยู่ในกลุ่มของเซตท่าดอลฟินแล้วนะคะ ยืดค่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะเราจะยืดสองแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะหายใจเข้า พร้อมค่ะพับเจ้าขาด้านขวาพ้อยเท้า มองให้เห็นนิ้วเท้าตัวเอง ผ่านรักแร้สอง หนึ่งเข้ายืดพร้อมนะคะเจ้าขาขวาปาดมาหามือซ้ายค่ะแล้วจับ ยังคงยืดขาอยู่นะคะทั้งสองข้างแล้วยืดกลับค่ะ ช้าๆกลับ downward facing dog แล้วก็กลับลงไปพักที่ชายโพสค่ะเพราะเราเริ่มมาจากท่าชายโพสนะคะ